เห็นรูป เห็นเวทนา เห็นสัญญา เห็นสังขาร เห็นวิญญาณ ว่ามันไม่ใช่เราและไม่ใช่ของของเรา ทำยังไงที่จะให้เกิดเวทนาให้มากที่สุด แล้วเราก็มาดูที่เวทนานี้เป็นเราหรือไม่ใช่เรา ใครเป็นคนรู้ว่าเวทนา ทั้งๆที่เวทนานี้เกิดมาพร้อมกันกับรูป รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็จะแตกสลายไปพร้อมกัน และสิ่งที่เราจะได้เมื่อมันแตกสลายไป เมื่อร่างกายแตกสลายไปแล้ววันนี้เราจะทำยังไงกับตัวของเรา เราทำความสามารถทางใจได้ขนาดไหน ถ้าเราเอาความตายนี่มาเป็นเรื่องพิจารณา เอาทุกข์นี่มาเป็นเรื่องพิจารณา ทุกวันนี้มันขาดอยู่อันนี้ มันไปไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่พิจารณาอริยสัจสี่ ไม่พิจารณาทุกข์ เราเห็นทุกข์ มันเป็นเรา เป็นของของเรา ไม่ได้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่ได้เห็นทุกข์ตามธรรมชาติ ฉะนั้นเราจะต้องเห็นทุกข์ตามธรรมชาติ เราจะเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ถ้าหากเราไม่เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงแล้ว จิตใจมันก็ รอแหละอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวก็อย่างนู้น เดี๋ยวก็อย่างนี้ สารพัดเรื่อง ทั้งๆที่งานมันไม่มีอะไร งานที่จะทำจริงๆมันไม่ได้มีอะไร เพราะเราพร้อมมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ภพชาติต่างๆเราก็เกิดมาแล้วมากมาย จนมาเกิดในปัจจุบันนี่เราก็บริบูรณ์มาที่สุดแล้ว มีแขนมีขา มีอวัยวะ มีสติปัญญา มีบ้านช่องห้องหอ มีโภคสมบัติตามสมควร ตามอัตภาพแต่ละคนแต่ละคน ฉะนั้นเราไม่ต้องสงสัยอะไรเลยว่าเราไม่ได้ทำมาก่อน เราได้ทำมาแล้วทั้งนั้น แต่ในเมื่อเราทำมาแล้วทั้งนั้น เราจะมาสงสัยอะไร ในภพในชาติที่เราเกิดแก่เจ็บตาย เราก็สิ้นสงสัยในโลก ที่เราจะต้องมาสร้างภพสร้างชาติต่อไป ไม่มีอะไรที่จะน่ารื่นรม ดูที่การอยู่ในโลก มีอะไรที่มันจะมีความสุขอะไรที่นักหนา อย่างเรือหลวง ก็ล่ม หิมะลงมาหนาเมตรหนึ่ง ตายไปแล้วหลายสิบ แล้วทางอเมริกาทางโน้นก็โดนเข้าไป พายุหิมะอีก คนจะเดือดร้อนสองร้อยกว่าล้านคน อเมริกามีคนสามร้อยกว่าล้าน สามร้อยแปดสิบล้านหรือสามร้อยเจ็ดสิบล้าน จะเดือดร้อนสองร้อยกว่าล้าน มันเกินครึ่งประเทศ จะไม่มีไฟฟ้าใช้ จะไม่มีน้ำใช้ จะไม่มีแก๊สใช้ มันน่าสนุกที่ตรงไหน อย่างญี่ปุ่นนี่ก็ เกาะฮอกไกโด หิมะสูงเมตร มันน่า สนุกที่ตรงไหน ลองดูถ้ามันลงมาบ้านเราบ้าง ลงมาแถวภูเรือ ลงมาแถว ภาคอีสานนี่ก็ลองดูภาคกลาง สมัยก่อนอาตมาเคยอยู่ลบสี่องศาเนี่ยโอ้โห ต้องให้เด็ก อาตมาดีแต่ว่าอาตมามีเด็ก ให้เขาเอาฟาง มาวางเป็นกองเป็นกองเป็นกองไปตามทาง แล้วก็ให้เด็ก พอเวลาหลวงปู่ไปก็ให้เด็กมันไล่จุดฟางไป วิ่งจุดฟางไป ขากลับมาก็ต้องให้เด็กมันวิ่งจุดฟางกลับมา พอ เดินผ่านกองไฟไปก็เอาตีนเข้าไปขาน เอามือเข้าไปอังไฟ มันถึงเดินต่อไปได้ แล้วมันก้าวขาไม่ออก มือกำเข้ามาแล้วก็เหยียดไม่ออก เหยียดออกไปแล้วก็กำไม่เข้า ต้องเอาไปถูใส่กับต้นไม้ เอาไปกดใส่ต้นไม้กำเข้า ลบสี่องศา ลบ ลบสี่องศา ลบสององศานี่เคยอยู่ สมัยนั้นเราก็ไม่มีผ้าห่มด้วย ห่มผ้าจีวร ห่มผ้าจีวรอย่างเดียว เราอาศัยการภาวนา กลางวันก็พยายามเดิน กลางคืนเราก็มานั่ง มันเหยียดแขนเหยียดขาไม่ออก มัน ไหม้ มันเจ็บ มันไม่ได้หนาว มันเจ็บ มันเกินหนาวไป จะหน่วยยังเคยว่าอยู่ที่ไร่ป้าสององศา เอ้ย ห้าองศา กล้วยนี่กัด กัดกล้วยไม่เข้า ต้องเอาน้ำร้อนใส่กระมังแล้วเอากล้วยโยนลงไปในน้ำร้อนก่อนแล้วถึงเอามากินได้ มันแข็ง มันเป็นน้ำแข็ง มือก็ต้องเอาไป ลงกระมังร้อนก่อนแล้วถึงเอามา หยิบของได้ ฉะนั้น ภัยพิบัติมันมีอยู่รอบด้าน อย่างช่วงนี้ ที่หนักหนาสาหัสสากันที่สุดก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า เผาไร่อ้อย จะแก้มันจะยากอะไรเผาไร่อ้อย อ้อยที่ไฟไหม้ก็ไม่ ไม่รับเข้าโรงงานมันก็จบ ทำไม่ได้ ความเป็นของนายทุนเป็นของพวกนักการเมือง อะไรก็เป็นของนักการเมืองทั้งนั้น ถ้าจะแก้ก็คือ ไม่รับอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานแค่นั้น มันก็ไม่จุด ตอนนี้จุดมากที่สุดจังหวัดนครราชสีมากับอุดร กับชัยภูมิ ที่จุดอ้อย ฉะนั้นวิธีการคิดในบางอย่าง มันไปติดผลประโยชน์ การปลูกบ้านสร้างเมืองการทำอะไรต่ออะไรต่างๆ นักบวชเราเป็นผู้เสียสละ ผู้ปฏิบัติที่จากโลกนี้ไปอย่างไม่เยื่อใย ถ้าเรายังเยื่อใยในโลกอยู่ก็ มันก็ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีก จตุนิมิตอันนี้มันประจักษ์อยู่แก่ใจของเรา คือความแก่ความเจ็บความตายธาตุแตกดับ หนาวเลยเย็นหู ไอเสียงปิงปองปังปังปังอยู่นี้ต้องระวัง ไอ้พวกลงไปในครูบาที่อยู่ข้างล่างเราต้องดู ปิดประตูประตูหรือเปล่า คุณมนัสเดินไปดูที่นู่นด้วย เดินไปดูที่ทางออกทางโน้น เราติดไฟไว้สองดวงเมื่อวาน ไปเลิกกันหลวงตาหนาว เย็นหูแล้ว